ช่วงสองสามวันมานี้ที่บ้านฝนตกทุกวัน พอฝนตกทุกวัน ต้นน้ำเต้าอินเดียที่บ้านผลัดใบ สภาพตอนนี้ก็คือเขียวไปทั้งทางเดิน จากใบหนาๆที่เอาไว้กันแดด ตอนนี้ก็คือเหมือนพรมเขียวเลย เขียวไปทั้งบ้าน สวยงามไปอีกแบบนึง ต้นน้ำเต้าอินเดียจะไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ พอฝนตกมาหนักๆเนี่ยมันก็จะผลัดใบแบบนี้ ตอนนี้ก็คือ เก็บไม่หวัดไม่ไหว วันหยุดนี้ได้เก็บใบไม้อีกแล้ว นี่เป็นสภาพท่านเจ้าของบ้านนะครับ ท่านเจ้าของบ้านของเรา